สวัสดีค่ะ โยคะสร้างสุขภาพดีที่โยคะมนัสนันท์ยืดคลายขานะคะ ขาขวาเหยียด ขาซ้ายพับ ส้นเท้า พับแนบออกมาด้านข้าง ยกมือสองข้างขึ้นเหนือศีรษะแล้วหายใจเข้า หายใจออกเราบิดตัวไปด้านซ้ายนะคะ มือขวาแตะเข่าซ้ายลงวางพื้น ยืดตัวขึ้น หันหน้าไปด้านซ้าย ถีบส้นเท้าขวาตึงๆ หายใจสบาย 3 2 1 กลับมายกมือสองข้างแล้วหายใจเข้า หายใจออกแล้วคล้องดึงเหนี่ยวดึงเข่า หลังเท้าตึงๆ นิ้วโป้งตึงๆ 3 ตึงน้อย ตึงมากเราหย่อนเตี้ย ถ้าเราไหวเราดึงขึ้นมาให้สูง หลังเท้ายังยืดจะรู้สึกฟีลลิ่งคนทั่วไปจะรู้สึกที่หลังเท้า และนิ้วโป้งเท้า 3 2 1 กลับมายกมือขึ้น บิดไปด้านขวา ซ้ายแตะเข่าขวาวางพื้นหันขวา 3 2 1 ค่ะ แล้วกลับมาอัพ แล้วก้มไปด้านหน้า จับไปที่ขา หรือเอามือวางไปที่พื้น แล้วคุณโน้มตัวมาด้านหน้า ขาก็สัมพันธ์ถึงคอบ่าไหล่นะคะ ลมหายใจสบายๆ 3 2 1 เราขึ้นมาอัพยกมือขึ้น คลาย เปลี่ยน ขาซ้ายเหยียด ขาขวาพับด้านข้าง หายใจเข้ามือเหนือศีรษะ หายใจออกแล้วเราบิดตัวไปด้านขวาก่อน ซ้ายแตะเข่ามือขวาวางพื้นหันขวา 3 2 1 ค่ะ แล้วกลับขึ้นมายกมือสองข้างหายใจเข้า หายใจออกมือคล้องไปที่เข่าขวา ดึงเข่าขึ้นมาให้สูง นิ้วโป้งเท้ากับหลังเท้าขวาเนี่ยกดอยู่บนแมทจะรู้สึกถึงตึง ที่หลังเท้าที่นิ้วโป้งนะคะ 3 2 1 ค่ะ แล้วกลับลดขาเข่าลงโยกมือสองข้าง หายใจเข้า หายใจออกบิดไปด้านซ้าย ขวาแตะเข่าซ้ายลงวางพื้นบิด 3 สอง หนึ่ง เราขึ้นมายกมือสองข้างหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ก้มลงคุณทำซ้ำหลายรอบได้นะคะ เคาน์เตอร์โพสกันไปในตัว คุณไหวคุณจับถึงปลายเท้าทิ้งตัวลง สาม สอง หนึ่ง โอเค ขึ้นมายกมือขึ้น คลาย โยคะสร้างสุขภาพดีที่โยคะมนัสนันนะคะ ยืดคลายเส้นช่วยให้รู้สึกว่าสบายตัวได้ในจุดต่างๆของร่างกายอย่างละเล็กอย่างละน้อย สุขภาพดีที่เราต้องสร้างตั้งแต่วันนี้ค่ะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้ากับครูหน่อย